โอ้ยบอกเลยว่าหายากมาก
P27 P27 คู่นี้เข้าเมืองไทยแค่คู่เดียว
คือมันไม่ใช่มีเงินแล้วซื้อได้มันหาซื้อ
ใช่
ไม่ได้ทั้งตัวประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เกินครึ่งล้านมาหน่อยเนี่ย
มัน800,000 กว่าครับ
โอเคจบเลยเหรอทั้งหมดนี้เกือบล้านคุณผู้ชม
ราคาจริง1,400,000
1,400,000 ปัจจุบัน
ประมาณ 2,800,000
2,800,000 เจอกันอีกครั้งกับ I am Active นะครับ พบกับ Act เช่นเคย วันนี้เราอยู่กับแก๊งรถสปอร์ตสุดโรราคาเรียกว่าแบบโอ้ยสุดยอด วันนี้รวมตัวกันมาขับรถสปอร์ตเพื่อไปพัทยา เรามีธีมด้วย บอกเลยว่าพี่ทุกท่านเนี่ยจัดแบรนด์เนมมาให้เราชมทุกคนเลย จะดูว่ามันจะกี่สักร้อยล้าน มันจะถึงไหมเป็นล้านล้านเลยบ้างเนี่ย อยากรู้แล้วเขาใส่อะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่ต้นครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแอ๊กสวัสดีครับ
นี่บอกว่าประธานกลุ่มที่จัดคือถ้าไม่มีคนนี้จัดตั้งอะไรแบบนี้ไม่ได้นะฮะแบบ
ไม่เขายัดมาให้ครับเขายัดมาให้กลุ่มเนี้ย
เอ้า ใครยัดครับพี่
โอ้เรื่องมันนมนานแล้วเขายัดมาให้ก็เลยโอเคโอเคครับได้ครับได้
กลุ่ม Gen R ของเราใช่ไหมครับ
ครับกลุ่ม Gen R ครับกลุ่ม Gen R ครับ
อันนี้แอคถามนิดนึงเราจัดกันบ่อยไหม
ก็จริงๆแล้วพยายามจะจัดปีละครั้งนะครับแต่ว่าปีแรกเราไปเขาใหญ่มาครับแล้วก็ปีนี้เราก็ไปพัทยาบ้างแล้วเดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวจะมีจัดงานปีใหม่
อ๋อ ใช่ ก็คือแบบว่าเราก็มีคนรักการแต่งรถมาอยู่ด้วยกันเนาะ
พยายามใช่ ใช่ใช่ครับจริงๆเราเริ่มจากคนที่ขับรถเบนซ์และแต่งรถเป็นหลักแต่ว่าตอนหลังเนี่ยสมาชิกก็มีรถเปลี่ยนไปหลายคันเราก็เลยแบบว่าโอเคก็เปิดแล้วแต่ว่าเปิดกว้างว่าคือถ้าเกิดว่าคุณชอบแล้วก็มีนิสัยใจคอเหมือนกันก็มาอยู่ด้วยกันได้
หลากหลาย เปิดกว้าง วันนี้เรามีตรีมแบรนด์เนมใช่ไหม
ครับธีมช่วงเช้าเราคือธีมแบรนด์เนมแต่ว่าธีมช่วงเย็นคือธีมยาจกครับ
แล้วช่วงเย็นนะ ยาจก ระดับพี่ต้นแล้วเช็คของก่อนเลยแว่นมาเลยพี่ต้นเปิดมาเลยแต่ละชิ้น
แว่นบาลัง นะ Balenciaga
น่า
นะครับก็น่าจะประมาณ10,000 กว่าบาทก็มีกำไรแต่คิดแคกแต่นี้มันเป็นอันที่คนเขาใส่ทั่วไปอยู่แล้วคิดแคก
ได้เลย Hermès คิกแคก ทั่วไปเนาะ
ทั่วไป
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาท
แบทแมน
นาฬิกาแบทแมน
โอ้ยเหมือนกันเลยไม่พี่น้องเลย
ยอดนิยมเหมือนกันใช่ไหมยอดนิยมยอดนิยมอันนี้จะ4
มัน 34
กว่า แต่ว่าตอนซื้อมาซื้อได้ 33 ซื้อได้ 35แล้วมั้ง
ซื้อได้ถูกตอนนี้ไปเรื่อยแล้วคุณใครบอกก็ซื้อแล้วขาดทุนเด้อไม่มีเด้อ
ฮะ โอ้ยนาฬิกาโรเล็กไม่มีคำว่าขาดทุนครับขึ้นอย่างเดียว
แข็งอยู่นะเอาเสื้อด้วยเอ้ยนึกว่าเสื้อเกมเมอร์
ใช่แข็ง เสื้อ LV เสื้อ louis อันนี้เป็น limited collection
มันเป็นคอลเลกชันที่แบบ
ใช่เป็น collection
ทำมาโดยเฉพาะ
เท่าไหร่คะตอนนี้
ใช่ วันนี้ซื้อมา20,000 กว่า
พี่วันอะไรมาครับพี่
อันนี้เป็น soft trunk LV mini soft trunk
แล้วก็
แต่ว่านี่เป็นรุ่นที่ Virgil Abloh ดีไซน์ให้เป็น limited collection
คือหายากมากเอามาดูยังสิวยังอยู่
ยังไม่กล้า เอาออกเลยแต่จริงๆที่บ้านมีเป้นะแต่ว่าขี้เกียจสะพายมาไงเพราะมันใหญ่
คือครบเลยนะ ถ้าเราใส่สองอันนะเขาหาว่าผีบ้าพี่
ใช่ใช่
โอ้ยบอกเลยว่าหายากมาก
P27 P27 คู่นี้เข้าเมืองไทยแค่คู่เดียว
คือมัน
ไซส์นี้นะไซส์นี้เข้าเมืองไทยคู่เดียว
อันเนี้ยโอ้ยคือแบบตื่นเต้นมากคือแบบมันไม่ใช่มีเงินแล้วซื้อได้มันหาซื้อ
ใช่
ไม่ได้ใช่เท่าไหร่พี่
ซื้อไม่ได้ คู่นี้33,000 ซื้อช็อป33,000เพราะว่าพอดีเคยซื้อของไงแล้วก็พนักงานเขาก็ขอของมาเขาก็เลยแบบวันนี้มีนะมีอยู่คู่เดียวนะจะเอาไหมเราก็เอาเข้าไป
อ๋อมีนะ คือถ้าไปซื้อข้างนอกนี่บอกเลย
ราคาไปแล้ว
ไปเพดานโลกพระจันทร์เลย
ใช่ใช่เพราะว่าของมันไม่มีแต่คู่นี้ต้องบอกเลยนะว่าตั้งใจซื้อมาเพื่อรายการคุณเลยนะครับ
เฮ้ยนี่คือไปถอยมาเพื่อผมเลย
ใช่เพราะผมเพิ่งไปซื้อมาแล้วนี่เพิ่งใส่วันแรกครั้งแรกเพื่อรายการคุณเลยครับ
สุดจริงๆทั้งตัวประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เกินครึ่งล้านมาหน่อยเนี่ย ไม่เบาๆเบาๆเบาๆวันนี้แต่งเบาๆครับผมครับครับขอบคุณครับ
นี่เบาแล้วขอบคุณมากเลยครับ เอ้ามาเจอกันอีกหนึ่งสาวสวยของเราครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ชื่อจีจี้ค่ะ
อ๋อวันนี้ขับอะไรมาครับ
วันนี้ขับพานาเมล่ามาค่ะ
น่าหรูมากเลยเนาะการแต่งตัวของเรานี่ใส่อะไรมาบ้าง
ก็ใส่ต่างหู chanel ค่ะ นี่ค่ะ คือแบบเพิ่งไปถอยมาเลยค่ะ แล้วก็ถอยกำไลมาด้วยค่ะกำไลหลุย
กำไรด้วย
ค่ะ แล้วก็รองเท้าก็ LV เหมือนกัน
มี รองเท้าหลุยต่างหูชาแนลข้อมือด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ กระเป๋าอยู่ในรถค่ะ chanel เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ถือลงมาค่ะ
อ๋อเอามากี่ใบครับพี่
เอามาใบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ใบเดียวพอแล้วค่ะ
ใบเดียวพอแล้วประมาณได้ไหมครับประมาณเท่าไหร่อันนั้นแต่ต่างหูก่อนเลย
ต่างหูประมาณ30,000 ค่ะ 30,000ข้อมือนี่ก็ประมาณ20,000กว่าค่ะ
อ๋อ 30,000
ถ้ารองเท้านี่ก็อันนี้47,000 ค่ะ
โอ
ถ้าจำราคาไม่ผิด
้ รองเท้าแบบว่าอนาคตมากเลยเหมือนอวกาศมากเลยพี่จี้
ใช่ค่ะ รุ่นนี้แบบไม่ได้คิดนานเลยค่ะ ตอนซื้อเพราะว่าแบบเห็นแล้วแบบโดนมาก
เพราะว่าตอนซื้อ ไม่คิด
ไม่ได้คิดค่ะ มาคิดตอนแบบเดินออกจากช็อปมาแล้ว
ทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
ประมาณแสนหน่อยๆอะค่ะรวม accessory นะคะไม่ได้เยอะมาก
อาแสนหน่อยโอ้ ยตายแล้ว
ไม่รวมค่ะเราไม่รวมเราแค่รวม
ไม่รวมกระเป๋า
accessory เล็กๆน้อยๆค่ะ
คือกระเป๋าไม่ต้อง accessory ก็พอเน้นคนไม่เน้นของ
แบบเน้นคนเน้นของ
สวัสดีครับพี่ตีครับโอ้บอกเลยคนนี้นี่เป็นพี่วัยรุ่นสุดเก๋าของเราเท่มากวันนี้ขับอะไรมาพี่
ครับ เบนซ์ครับ
อ๋อวันนี้มาออกทริปมีตรีมแบรนด์เนมพี่ตีแจ้งหน่อยที่มีใส่อะไรมาบ้างได้ไหมแว่นก่อนเลย
แว่น louis ครับ
แว่น louis นี่แบบว่ามันจะมีลาย louis ในนี้ด้วยนะ
น่าจะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทฮะ
มีอะไรอีกพี่
กระเป๋าฮะ
เป็น sling bag เขาเรียกว่า sling bag Damier ออกมาก็มีแบบ 4-5 หมื่นน่ะต้องมีถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เสื้อ
ครับ
Kenzo แล้ววันนี้แบบเรามาชิลๆแต่ว่ามีกิมมิกเล็กน้อยนิดนึง
นิดหนึ่ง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 ตาม
นะนิดนึง ตามสไตล์วัยรุ่น
อีเวนต์ที่เขาบอกเป็นผู้ชายจัดเต็มมากไม่ได้
<laughs> ครับ
เต็มมากไม่
พี่ตีโพสต์กับรถทีนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับอยู่กับอีกคนแล้วครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
เจครับ
วันนี้ขับอะไรมาครับ
ครับเบนซ์ C Class ครับ
หนอ C Class โหดำดุดันทั้งคันเลยหิ้วอะไรมาเห็นแบบอะไรแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากเลย
เปล่าครับ soft trunk ครับของ louis ครับ
โอ้โหแล้วแบบเหมือนเป็นลายพิเศษไหม
น่าจะใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ไหมครับ
ประมาณ130,000ครับ
130,000คุณผู้ชม130,000
อย่างอื่นไม่ต้องแล้วกระเป๋าเอาอยู่
ไม่ต้องใส่อะไรแล้วคนอื่นอาจจะทั้งตัวรวม130,000อันนี้
กระเป๋าใบเดียวพอครับ
แล้วก็คีบตีนพอไม่มีปัญหาแล้วใบเดียวจบ
ได้ครับ
โอ้มีหมดยัง
มีกำไรครับกำไร louis
ข้อมือ louis
นี่น่าประมาณหมื่น
เกือบ20,000เนาะ
จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
สองอย่างนี้
ประมาณ140,000ครับ
140,000คุณผู้ชม
สองชิ้น
สองชิ้นคืออันนี้หมื่นอันนี้130,000บอกเลยว่าน้อยแต่มากอันนี้มากแต่ไม่มีประโยชน์
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับพี่ครับ
ผมต้นครับ
พี่ต้นวันนี้มากับเจนอาครับอะไรมาครับ
Ferrari F360 มาครับผม
โอ้โหมาอย่างหล่อบอกเลยแต่ว่าเราก็มีธีมแบรนด์เนมด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้จัดมาตึ๊บเลย
เขาบังคับให้ใส่มาฮะก็เลย
ใครบังคับพี่
พี่ต้นเนี่ยฮะ
แย่เลยเนาะบังคับกันทำไมเนี่ย
ครับผม
ใส่อะไรมาบ้างแจงเลยได้ไหมครับ
ก็มีเสื้อแล้วก็กางเกงรองเท้าแตะนิดๆหน่อย
เสื้อประมาณเท่าไหร่พี่
หมื่นนิดๆนะครับ
หมื่นนิดๆกางเกง
25,000
มาแบบเป็นเฮ้ยมัน match มากเลย mix and match แล้วก็คือทั้งเซตนี้กุชชี่แล้วกระเป๋าด้วยเป็น belt bag กุชชี่อีก
เท่าไหร่คะ
20,000 กว่าบาทจำไม่ได้นะฮะ
มีแต่ Hermès อีกคู่นึงค่ะเราเก็บให้หมดนะ
เท่าไหร่คะ
ไม่ประมาณ 20,000 นิดๆครับ ก็เป็น Rolex อะครับผม
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 800,000 กว่าครับ
โอเคจบเลยเหรอใส่เลยครับ ทั้งหมดนี้เกือบล้านคุณผู้ชม มาดูรถแรงคันนี้คันหนึ่งเลยโอ้โหสีหวานแหววนะฮะแล้วครับติดรถไปด้วยคนได้ไหมฮะ
เต็มแล้วครับ
ขอนิดนึงอัญเชิญลงมาหน่อยชื่ออะไรครับพี่
เน็ตครับเน็ต
ตาย
พี่ต่ายพี่เน็ตพี่ต่ายวันนี้ขับอะไรมาครับ
Honda City
City มึงจี้
เอาดิ R8 ครับเอาดิ R8
เอา R8 ด้วยแล้ววันนี้รีแบรนด์เนมเนี่ยใส่จัดเต็มเลยเนาะอะไรครับเสื้ออะไรเนี่ย
เสื้อ louis ครับเสื้อ louis
โอ้ดูไม่ออกไงเนาะ
ดูไม่ค่อยมีลาย แว่นไม่มีแบรนด์หรอ Ray-Ban
แว่นไม่รู้พักมาใส่ก่อนเนาะเสื้อประมาณเท่าไหร่พี่เน็ต
เสื้อในช็อป 20,000 ปลายๆครับ
20,000 ปลายนะ นาฬิกา
โฮบอล
ต้องวันแดด
แดดร้อน นาฬิกาถ้าออกช็อปก็ได้7-8 แสนนะประมาณราคาช็อป
7-8 แสนนะแต่งชิวๆนะกางเกง
โพเอ็ม
โพเอ็ม
โพเอ็มหลักพัน7-8 พัน
ลองตีนวาเลนติโน่
20,000 กว่าบาทถุงเท้า3 คู่ร้อย
กระเป๋าเราอ่ะ
ต้องไปหยิบก่อนใช่ไหม
ไปเอามาโอ้เมื่อกี้บอกเฮ้ยหยิบกระเป๋ามาตึมเลย
ไม่ได้เราต้องเต็ม
ตั้งแต่หัวเลยหัวกุชซี่
กุชชี่ค่ะ
กุชชี่มา
ประมาณ 14,000
ถ้าเอาโลโก้ออกก็เหลือ150
เหมือนอะไรสันสาร
ผ้าพันคอดีออ
เท่าไหร่คะ
นี่ไม่รู้อ่ะอันนี้ของแฟน
แฟนคนไหนคะ
คนเดียวแหละอยู่คนเดียวแหละนะหาเรื่องอีกแล้ว
แกง
แล้วก็กระเป๋า
มา
louis On the Go MM 83,000ช็อปไทยอ่ะเอาข้อมือ louis เหมือนกันค่ะ
ข้อมือ louis ด้วย
หมื่นปลาย
เกือบ chanel
chanel พวกนี้ 20,000 ค่ะ
รวมๆประมาณแสนกว่าโอเคขับไปเนี่ยล้านหนึ่งละ บอกนะเดี๋ยวคืนนี้กูดักปล้นก่อนเลย รบกวนหน่อยเลยเพราะว่าเขา request มาแบบนี่คนนี้เลยเป็นตั้งแต่เสื้อยันโอ้โหสุดมากชื่ออะไรนะครับ
ชื่อออฟฟี่ครับ
วันนี้เอาอะไรมาเจนาครับผม
เบนซ์
Cabriolet ใช่ไหม บอเปิดประทุนมาตั้งแต่เช้าเนี้ยแดดเปรี้ยงเลยนะ
ไม่ไหวครับผม ไม่ไหวครับร้อน
พี่จัดอะไรมาบ้างเนี่ย
เสื้อของบูเบอรี่ครับ
บูเบอรี่
10,000 กว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทแล้วก็เป็น street fashion เลย Gucci belt bag ของเรา
20,000 กว่าครับ
20,000 กว่า
เกงก็โฮเด
มโอเอ็มเหมือนเดิมเนาะ
6-7 พัน
6-7 พัน
สบายสบายชิวๆเอาแค่เสื้อกระเป๋าอะไรอย่างงี้ พิเศษสุดเลยพี่ชายเลยไปเสาลีพี่
ไป
เอา สมมรออกมา พี่แชมป์ของเราขับอะไรมาเจนาครับพี่
อ๋อนี่ขับ E-Class ธรรมดา
นี่เห็นวันนี้จัดอะไรมาบ้างแว่น
อ๋อแว่นมาเวอรี่
แว่นมาเวอรี่
11,000
บอกเลยว่าไม่ค่อยเห็นนะแว่นมาเวอรี่ตั้งหู Hermès อีกข้างไปไหนเนี่ย
14,000อีกข้างหายไปแล้ว
อ๋อ ที่แขน
นาฬิกาปาเต็ก5980
เท่าไหร่
เอาราคาไหนดีฮะ
เอาราคาจริงก่อนแล้วราคาปัจจุบัน
ราคาจริง 1,400,000
1,400,000ปัจจุบัน
2,800,000
2,800,000
ประมาณ
มาละนี่กางเกงโฮเด้มเหมือนเดิม
กางเกง 12,900
เฮ้ยแหวนด้วย
แหวนประมาณ
โอ้ยนี่เป็นคนรักคมฮาร์ดนะเนี่ย
15,000
รองเท้าเท่าไหร่รองเท้าเท่าไหร่
รองเท้า20,000 24,000ประมาณ
24,000
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็บริษัทฟิล์มกรองแสงลามิน่าครับ
เป็นพนักงานขับรถ
พนักงานส่งของ
อ๋อส่งโอ้ส่งของขับอย่างนี้กูไปขับแล้วพี่
ลามิน่าฟิล์มนะครับ
ขายของด้วย ไป
ขอบคุณ
มากเลยครับพี่ อ้าว คนสุดท้ายตัวเองละกัน หาใครไม่ได้ละ เอา
จากแว่นเลยค่ะ
แว่นเหรอ แว่น Louis Millionaire จำไม่ผิดประมาณ 30,000กว่าบาท คิดว่าประมาณนั้น เอาเป็นว่ามีตังค์ซื้อไม่ได้เพราะว่าหาซื้อไม่ได้แล้ว ข้อมือเป็น Hermes Bracelet ตัวนี้เป็นบอกของผู้ชาย ทองก็ประมาณ 20,000กว่าบาท อันนี้แหวน Chrome Hearts ประมาณ 20,000กว่าบาท อันนี้ใส่แบทแมนก็300,000หน่อยๆ หาช็อป เสื้อ Louis ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 30,000กว่าบาท เข็มขัด Hermès ตัวรู้ด้วย ใส่มาไม่มีใครรู้เนี่ย เออกูไม่มีใครรู้กูยังไม่รู้เลยเลยเข็มขัดก็ประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้ อันนี้ Dior เป็นตัวโลนะครับ เป็นลาย oblique 35,000 36,000อะไรอย่างนี้ เราต้องคิดอย่างนี้ มันขายต่อได้แบรนด์เนมที่เราใส่ทั้งหมดมันสามารถขายต่อได้แต่เสื้อก็ตามเสื้อก็ขายได้ แว่นนาฬิกาได้หมดเลย แล้วก็กระป๋องกระเป๋าได้หมดเลยเอาดูกระเป๋าไหมตัวนี้ก็ Louis Trio ประมาณคิดว่าประมาณ 50,000 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดเอาจริงๆมันคือ 1 มันคือความสุข 2 มีเงินถ้าเรามีมันเก็บเป็นทรัพย์สินได้ มันขายได้ อย่างเราซื้ออย่างอื่นอ่ะมันก็ขายไม่ได้ ตัวเนี้ยมันยังมีมูลค่าในตัวอยู่ส่งต่อได้ ใครอยากหาของนะ Brand Name Exchange สปอนเซอร์หลักของเราเลยนะสปอนเซอร์กูเองเลย ออกเงินเองทำเองหมดเลยอ่ะ Brand Name Exchange นะใครอยากติดตามนะ ก็ในไลน์ก็คือไลน์ก็คือแอดนำหน้า brand name underscore exchange อ่ะใครอยากติดตาม IG ก็ brand name exchange 1เท่านั้นเลยไม่ว่าจะหาซื้อก็มาหาผมได้ หรือว่าใครมีของพวกนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้ใช้อยากปล่อย เรารับทุกอย่างจริงอ่ะสำหรับวันนี้ I am active ต้องกลับไปก่อนแล้วต้องลากันไปแล้วนะ I am active เจอกันใหม่ บายหาคนขับรถก่อนนะ